สวัสดีจ้าพี่น้องเมืองมื้อนี้ล่ะอยากกินอีกแล้วจ้ะก้อยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ใส่เลือดเด้อเดี๋ยวมาเฮ็ดก้อยกันจะเฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆสไตล์หล่าเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะนี่เครื่องมันก็จะมีต้นหอมซี่หอมหอมเปรย์ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็หอมแดงนะคะใบมะกรูดซอยพริกป่นเผ็ดๆค่ะข้าวคั่วนะจ๊ะเนื้อสับนะคะมื้อนี้บ่มีเครื่องในด้วยค่ะแล้วก็เป็นน้ำปลาแล้วก็ดีงัวด้วยค่ะเอาใส่ลงไปจ้ะขาดบ่ได้เลยจ้ะผงนัวของเราเองนะจ๊ะใส่ไปเลยผงนัวนะจ๊ะใส่ไปเลยจ้ะแบบนี้ทำการโคเลมันจ้ะพี่น้องคนค่ะเราก็ใช้มือไปเลยนะคะใส่ถุงมืออืมหอมมากจ้ะแม่เฮ็ดแบบแข็งๆไหมค่ะหลาหลาบ่ค่อยมักใส่เลือดดอกอืมหอมมากเลยน้ำลายฟงจงเลยว่ะนี่ทำไม่ยากเลยจ้ะใครๆก็ทำได้นะคะว่าตาเช็ดถึกปากรถจากของหลุดเนาะแม่แม่จ๋าพี่น้องจ๋าผู้ใดมักกินซะแน่ใครเคยกินบ้างบ่เคยกินอย่ากินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหลานนี่โอ้ยกินมาแต่น้อยเลยพี่น้องอยู่กลางวงแอลอีพอนั่งอยู่ตักอีพอว่าสิเป็นซอยจุก้อยจ้ากินมาแต่น้อย <laughs> เขาเรียกว่าลูกพ่อนะคะอืมยังยังไม่เข้าเครื่องเท่าไหร่นี่หอมมากจ้ะผู้ใดบ่มักขมก็เอาบีบบักนาวบักนาวสดเฮาตัดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าล่ะว่าเอาแบบมีขมๆนัวๆเนาะมันเอาค่อยแซ่บนี่พี่น้องเบิ่งก้อยจ้าก้อยขมเสร็จแล้วเด้พี่น้องนะน่ากินแห้งจ้ะนี่ผักเข้าค่ะพี่น้องค่ะนี่บักพริกต้องพริกเขียวนะจ๊ะถึงจะอร่อยนะคะแล้วก็กระเทียมเด้อไม่พอจ้าผักนี่เราไปเก็บมาค่ะพี่น้องนี่จ้ะตูมยอดตูมค่ะพี่น้องยอดผักสังก็มีจ้ะเห็นไหมยอดผักสังก็มีนะคะสะระนงสะระแหน่ก็ว่าไปค่ะพี่น้องนี่แล้วก็ใบหูเสือด้วยนะจ๊ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวเนาะหอมมีห่วยมาเด้อแม่แม่จ๋าพี่น้องจ๋ามาจ้ะมากินข้าวกับก้อยขมน้ำลายเด้อค่ะแม่จ๋าก่อนสิขึ้นเวทีก็ต้องสำรวจเทสก่อนค่ะอืม อร่อยมาก อืม ขมพอดี ขมบ่แรง นัวพอดี บ่จืด แต่ว่าหอมมากค่ะ อืม อืม กินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ อืม อื้อฮือ ผู้ใดคิดอยากก็กินโลดพี่น้อง กินดิบบ่เป็นกะ เอาไปคั่วเด้อจ้ะเด้อ